ก็สวัสดีครับผมพบกันแล้วกับช่องKhnMeuxng TOYนะครับ เราจะมาต่อในคลิปที่ อี พี ที่สี่นะครับ เป็นชุดที่ สี่ ของชุด Happy Meal นะครับ Tom and Jerry ฉลองครบรอบ แปดสิบห้า ปีนะครับผมนี่ครับก็ชุดนี้มีชื่อว่าชุด Tom and Jerry นะครับผม Tower ชุดนี้นี่จะเป็นแบบลักษณะนี่ครับวิธีการเล่นนี่เลย มันจะเหมือนลักษณะเป็นหมอนใช่ไหมครับเป็นหมอนแล้วก็ ตัวอ่าเจอรี่ครับผมจะถือเป็นไม้เบสบอลนะครับผมนี่ วิธีการเล่นที่ต้องมา ดูกันนะครับ โอเค เราจะมาแกะตัวซองก่อนแล้วกันนะครับผม ตัวนี้ผลิตจากที่ไหนเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันนะครับ พอเราแกะออกมาจากถุงใช่ไหมนี่ครับจะเป็นตัวเจอรี่นะผมนี่ครับเป็นวัสดุเป็นพลาสติกแบบนี้เลย ด้านหลังก็จะกลวงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีหมอนมาให้นี่ครับ หนึ่งชิ้นนะผม สองชิ้น นี่ครับแล้วก็สามชิ้นแบบนี้ ชิ้นที่สี่นะครับนี่เลย ผลิตที่เวียดนามนะครับล็อตนี้ แล้วก็นี่ครับจะเป็นตัวทอมนะผมก็จะนอนอยู่ก็วิธีการประกอบสังเกตนะครับมันจะมีเพียงแค่สีฟ้านะครับ ที่ มันจะมีช่องให้เสียบนะผมก็เสียบตัวทอมเข้าไปครับผม แบบนี้เลย โอเคประมาณนี้ผม ตัวทอมก็ ด้านหลังก็จะเป็นด้านหลังนะครับผมนี่ด้านหน้าทอมแบบนี้ เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็นำหมอนนะผมนำมาเรียงนะครับผม นี่ แบบนี้เลยครับผม แล้วก็วิธีการเล่นนะผม ที่ได้คู่มือได้บอกไปใช่ไหมครับก็ ทำการเอาเจอรี่นะผมตัวนี้ตีหมอนให้ มันบอกให้ตีแล้วมันจะไม่แน่ใจว่าพอเราตีไปแล้วมันจะหล่น ทุกชิ้นหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาลองตีกันครับ ขออนุญาตเรียงให้มันแบบ นี่เรียงดีๆก่อนแล้วกันครับผมโอเคมาก็จะลองใช้เจอรี่นะผมตีนะผมด้านล่างนะครับไม่รู้ว่าจะหลุดเพียงแค่หนึ่งชิ้นหรือว่าจะร่วงทั้งหมดนะครับผม โอเคผมนี่ครับจะหลุดหนึ่งชิ้นนะผมแล้วก็ตีต่อครับนี่ร่วงอีกชิ้นหนึ่งแต่ก็ มันอาจจะลื่นนิดนึงนะครับผม ตัวนี้ก็ตีได้หรือเปล่าครับ โอเคผมตีได้แบบนี้เลย ก็สามารถไปเล่นกับเพื่อนได้นะครับก็ชุดนี้ก็ออกแบบมาให้เล่นกันได้นะอาจจะเล่นเป็นเกมก็ได้นมใครตีแบบ ทุกชิ้นแล้วแบบตัว ทอมไม่ตกก็ถือว่าชนะก็ ไปประยุกต์เล่นกันได้นะครับผมก็สำหรับชุดนี้เป็นชุดที่สี่นะครับลูกเล่นก็ประมาณนี้เลยก็ถือได้ว่าเป็นชุดที่น่าเก็บอีกแล้วนะสำหรับตัวของเซต Tom and Jerry เป็นชุดที่สี่ ส่วนชุดที่ ต่อไปจะเป็น ห้า กับ หก ใช่ไหมเดี๋ยวเราติดตามชมกันว่าตัว ห้า กับ หก เนี่ยจะทำอะไรได้บ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ ใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์เนี่ยก็จากกันไปกับตัวชุด Happy Meal เป็นชุด ฉลองครบรอบ แปดสิบห้า ปี Tom and Jerry นะครับผมนี่ครับก็ไปหาซื้อกันได้นะครับที่ทาง McDonald's นะครับผม แล้วก็ไม่แน่ใจนะครับว่าชุดที่ หนึ่ง กับชุดที่สองเนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ไปหากันไปถามพนักงานได้นะครับ แต่คิดว่าบางสาขาอาจจะไม่มีของแล้วนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องเรา KhnMeuxng Toy นะผมไว้เจอกันในคลิปหน้า คลิปนี้จากไปกับตัว Tom and Jerry ครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ